นายเจริญฤทธิ์ สงวนสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในการประกอบพิธีอัญเชิญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ขึ้นประดิษฐานบนแท่นฐานหน้าที่ว่าการอำเภอแม่ริม เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้เคารพสักการะและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ โดยมีนางสุดาพร สงวนสัตย์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ นายชัชวาล ฉายบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายกนก ศรีวิชัยนันท์ ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ และนายภควัฒน์ ขันธหิรัญ นายอำเภอแม่ริม พร้อมด้วยส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ สำหรับพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ที่ทางอำเภอแม่ริมได้จัดสร้างขึ้น และนำมาประดิษฐานไว้ที่ที่ว่าการอำเภอแม่ริมในครั้งนี้ มีขนาดเท่าพระองค์จริง ตั้งหันหน้าพระพักตร์ออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตามความเชื่อของชาวล้านนาโบราณ เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ข้าราชการ และประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้เคารพสักการะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และให้ประชาชนได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่มีต่อปวงชนชาวไทยตลอดมา โดยเฉพาะการที่พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการเลิกทาสและไพร่ในประเทศไทย รวมทั้งเป็นผู้ปฏิรูประบบการปกครองของไทยให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยทรงเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ให้เหมาะสมกับยุคสมัยหลายประการ